ใครมาที่โคโมโดนะครับ ต้องห้ามพลาดมุมนี้เลยนี่ครับอาดาไอแลนด์ ใครว่าสวยบ้างข้างล่าง คอมเมนต์มาหน่อย นี่ขนาดยังไม่ถึงจุดสุดยอดนะอ๋ออุ้ยแต่สวยมาก นี่ขนาดแบบฝนตกนะครับ
นี่แค่ไม่กี่ชั้น ชั้นสองค่ะ
<laughs>
ยังอีกนู่น
ดู
หนทางยังอีกยาวไกล แต่มุมนี้ก็สวยนะคะ
เออ
เนี่ยเห็นวิวภูเขาแล้วก็ทะเล
เป็นอ่าวนะเนี่ยสวยมากเลยเนี่ย
มีเรืออยู่ตรงนู้น
เป็นโค้งอ่าวเนาะ แล้วก็ต้นไม้หญ้าเขียวมาก
ระหว่างทางเดินคือแบบวิวสวยมากค่ะทุกคน
เออ ไป
ฝนก็ตกปล่อยๆ
<laughs> ไปต่อ
fighting
ไม่บอกให้พักก่อน
เหนื่อยจริงดู
<laughs> นี่
เส้นทางที่เราขึ้นมา
ดูข้างล่าง เฮ้ยแต่วิวสวยจริง
วันหนานี้ผมมา
<laughs>
ตื่นตีสี่หนีผมมา
เจอฝน
เจอฝนไปฟู่คือเขา
<laughs> ฟ้าใจร้ายกับเรามากเลย <laughs> ดู โอ้เฮ้ยแต่สุดยอดยอมรับว่าสวยจริง
ถ้าใครมาก็เข้าห้องน้ำข้างล่างให้เรียบร้อยนะคะ
เออ ข้างบนไม่มีแล้วนะ
มองมีห้องน้ำเป็นจุดพักเหนื่อยที่วิวสวยมาก เอาจริง
<laughs> นี่นั่งดูวิวแบบนี้เลย
นั่งบังวิวแบบนี้เลย
<laughs>
ผุนแนวเห็น Pink Beach ผุน
เออ
ถ้าแม่น่ะนั่งไปนั่งมาคอมโมโดแลมาขาบข้อคือแลล่ะ
<laughs> โปรดมาจ้าเอนี่แบบเรียบร้อยเลยนะ
อุ้ยตายคอรอเลย บ่มีคนนั่งซ้ำมองนี่ว่าล่ะคือบ่มีคนนั่งเบิ่งคอมโมโดให้แน่ไล่ให้น้ำเด้
<laughs> อีกนิดเดียวเรา
สู้เขา สู้เขาลุง
<laughs> เออ โอ้ <laughs> เออ อ๋อ <laughs> โอ้ nice view อ๋อ ข้างบนนู้นข้างบนนู้น
Yeah, five more minutes.
อ่า
No, two minutes. <laughs> Just over there.
โอเค
Come on, guys.
<laughs> นี่นี่ไกด์ของเรา ที่นี่บอกเลยว่าเป็นดินแดนแห่งเกาะเท่านั้นเลย
สวยมากค่ะ
สวยมากดูดิ โอ้โห สุดยอด
จุดที่เราพักแต่ละที่คือแบบโอ้โหวิวสวยมาก
วิวอลังการมาก
ใช่
แต่เขาบอกว่าสวยที่สุดอยู่ข้างบนนู้นโน่นโน่นโน่นไป
ต้องฟ้าขึ้น
<laughs> โอ้
ถ้าแดดออกนะ เราจะเห็นแบบน้ำทะเลใสมาก
ใช
ขนาด่ตอนแบบแดดไม่ออกน้ำทะเลยังใสเลยนู่น
โน่นโน่นมองเห็นไอ้นี่เลยครับปะการังด้านล่างเลยเห็นไหม โอ้สวยจริง อือหือ
คุ้มค่ามากค่ะทุกคนคุ้มค่ามากๆเลย
เออ ทุกคนมาลุ้นกันนะว่าข้างบนจะสวยแค่ไหน ถึงแล้ว
มาถึงแล้วค่ะทุกคน
โอ้ โอ้โห ดู สวยมาก
เราจะเห็นเป็นสามหาดนะคะ ฝั่งนู้นก็คือ White Beach Black Beach แล้วก็ Pink Beach
อ๋อ สามหาด
ใช่ค่ะ
ขาว ดำ ชมพู
ใช่ค่ะ
โอ้
สวยมากค่ะ คุ้มค่ามาก
เออ
ถ้าไม่ได้มาเที่ยวก็ดูคลิปนี้ก็เหมือนมาเที่ยวด้วยกันเลยค่ะทุกคน
เออนี่นะครับ เหมือนได้มาด้วยกันเลย
หอบก็เหมือนหอบด้วยกันเลยค่ะ
<laughs> เหงื่อออกจริง
เราพิชิตมาแล้วค่ะทุกคน เก่งมาก ภายใต้ความแบบยิ้มก็ยังมีเสียงหอบหัก
<laughs> เหงื่อเต็มหัว เดี๋ยวไปหามุมถ่ายรูปเจ๋งๆ น่าจะมีแถวๆนี้ มาแล้ว นี่มุมนี้สวย เฮ้ย สวยมาก อืม สวยมาก <laughs> มาถึงแล้ว
มาถึงแล้วค่ะทุกคนสวยมากค่ะนี่
นี่
คุ้มค่ามากเลยนะคะ
ตอนนี้ดาวยืนเก่งอยู่
ใช่
<laughs> โอ้โห นี่ครับให้ดูวิวซะก่อน สวยจริง นี่ มาถ่ายรูป หนึ่ง สอง ใครมาที่โคโมโดนะครับ ต้องห้ามพลาดมุมนี้เลยนี่ครับ พาด้าไอแลนด์ สวยมาก ข้างเราจะเห็นสามหาดตรงนั้น White Beach Black Beach แล้วก็ Pink Beach อากาศตอนนี้ฝนตกนะครับ ฝนตกปล่อยๆ มันทำให้เราแบบ อ่า ข้อ ข้อดีของมันคือไม่ร้อน แล้วก็มีลมเย็นสบายนะครับ แต่ว่าข้อเสียคือทะเลอาจจะไม่ได้สวยแบบ อ่า สีฟ้า แล้วก็ฟ้าอาจจะ อาจจะไม่ได้เป็นสีฟ้า แต่มันก็สวยอีกแบบครับ
จุดที่เราเดินขึ้นมานะคะ ที่เรืออยู่เต็มเลยค่ะที่เราเดินขึ้นมาค่ะ
โอ้ เดินขึ้นมานี่หอบ <chuckles>
แดดไม่ออกมันก็แบบชิลๆอยู่ได้อยู่
เออ ได้อยู่แต่นั่ง
เบื้อง
<chuckles>
เบื้องหลังวิดีโอคือหอบ
นั่งอยู่หอบหอบอยู่ต้นไม้ตรงนู้นอ่ะ
เฮ้ยแต่เราได้พิชิตแล้วนะ
เออ
คือแบบที่สุดแล้วเออ
สวยมาก เออ
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะ
อันนี้
อยากให้ทุกคนได้มาค่ะ
อันนี้คือ พาด้าไอแลนด์นะครับ อยู่ที่
ค่ะ
อ่า อินโดนีเซียนะครับ หรือว่าทริปเกาะโคโมโดนั่นเอง
ใช่
ที่เราจะไปต่อไปก็คือตรงนู้นครับ เกาะโคโมโด
จะไปดูโคโมโดค่ะทุกคนใครรู้จักบ้างบวกหนึ่งมาหน่อยโคโมโดเป็นยังไงเราจะไปหาเพื่อนค่ะ
เออ เออ <laughs> เป็นไงบ้างดาว
ฟินเวอร์
<chuckles> ดาวหันหน้ามาดิโบกมือ บ๊ายบาย